ไปเลย นะ
มาเลย
อ่า ได้ข่าวเพิ่งไปมูมา
อ๋อใช่ค่ะ เราไปมูด้วยกันค่ะ ไม่ใช่ขวัญคนเดียวนะคะ เราไปกันแบบ tag team ค่ะ
เออมันเกิดขึ้นอะไรยังไงคะวันนั้นรู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ ก็คือเราสวยอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราก็ต้องเป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ก็อันไหนที่เขาเรียกว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน เราก็จะเรียกท่านมาไม่ได้ เราต้องไปหาท่านนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ขวัญไปจะเป็น สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเอง คนไหนที่ไม่มีเวลาที่จะสะดวกเดินทางไปที่อินเดียได้ เราก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตขวัญเลย เพราะว่าขวัญไม่เคยทำพิธีแบบนี้มาก่อน ใช่ คนไหนที่แบบว่าศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ พระศิวะอย่างเงี้ยก็สามารถไปที่สถานที่ที่ไหนอะ จะไปที่ไหนนะ
ไปที่ไหนเออที่ไหนภูเก็ต
ใช่ ดาวัย ลาวัย สถานลาวัย ก็สามารถไปที่ลาวัยที่นี่ได้เลยอยู่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครั้งแรกเหรอคะพี่ขวัญเป็นครั้งแรก
ใช่ขวัญไปคือปกติเราก็ไปที่วัดแขกหรือไปสถานที่ต่างๆเทวสถานใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกที่เขาเอารูปแบบขององค์พ่ออะค่ะถอดแบบมาจากที่อินเดียเลยจากที่ลาวัยแล้วมาอยู่ที่นี่ขวัญก็ได้พิธีที่แบบเหมือนมีถ้าเปรียบเทียบเหมือนภาษาไทยก็เหมือนสรงน้ำพระค่ะแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นภาษาฮินดูแล้วก็มีแบบดอกไม้ ดอกดาวเรืองแล้วก็มีผงสีเหลืองผงสีแดงมาใส่ทำพิธีอะไรอย่าง
มันพิเศษกว่าที่อื่นๆยังไงบ้างพี่ขวัญตอนที่เราไปมา
พิเศษที่อื่นก็คือที่อื่นขวัญไม่เห็นมีที่ไหนทำนะคะขวัญเห็นมีที่เนี่ยที่แรกทำแล้วเขาก็บอกว่าถอดรูปแบบ พิธีมาจากที่ต้นตำรับเลยก็คือที่ประเทศอินเดียค่ะ
รอบนี้ไปขออะไรมาคะ
ขอธุรกิจของเงินเพราะว่าเป็นองค์พ่อปางที่เกี่ยวกับ เรื่องเงินทองเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องทรัพย์คนไหนถ้าอยากจะขอพรเรื่องทรัพย์ก็ go to ภูเก็ตได้เลยค่ะ
มีเรื่องอื่นไหมความรักอะไรอย่างนี้มีขออะไรด้วยไหม
เขาให้ขอได้เรื่องเดียวใช่แล้วก็เราขอเรื่องเดียวเพราะว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything เราก็จะขอ พอเพียงค่ะให้เราแบบว่าอยู่ได้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนมีเงินเลี้ยงดูแลพนักงานในออฟฟิศเรา
อย่างที่ผ่านมาแผ่นดินไหวเราได้รับผลกระทบไหมบริษัทเราอยู่
แผ่นดินไหวหนูก็ไม่ค่อยสะท้านเท่าไหร่ยังนั่งแต่งหน้าอยู่เลย เพราะว่า หนูเข้าใจจริงๆว่า ผู้หญิงเราคือขวัญแบบติดอาจจะติดสวยติดสวยมากไปอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องความปลอดภัยชีวิตเท่าไหร่เราโฟกัสอย่างเดียวว่า
ต้องสวย
ปากไม่สวยปากไม่ติดทนไม่มีคิ้วห้ามออกจากบ้านอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ดีนะคะเป็นตัวอย่างไม่ดีทุกคนต้องคิดถึง safety เรื่องร่างกายเรื่องชีวิตเป็นหลักก่อน
แล้วเราว่าไง
อย่างขวัญนี่ผิด
คนบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้แต่งหน้าก่อนเราว่าไง
ไม่มีไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอไปแบบสวยๆก่อน อะไรอย่างเงี้ย
ใคร
คือวันนั้นเราต้องแต่งหน้าทาปากเสร็จแล้วค่อยวิ่งเหรอ
ค่อยวิ่ง
คือขวัญอะไลฟ์ในนั้นแล้วก็จะมีพี่ๆลูกค้าทุกๆคนที่เขาแบบว่าสีนี้สีอะไรคะสีนี้สวยจังเราก็ยังมานั่งสวอตสีอยู่เลยแล้วเราก็แบบถ้าเราทิ้งพี่ๆแฟนคลับไปเขากำลังจะซื้อลิปเรานึกออกปะแล้วคนกำลังมาชมว่าลิปเราดีมากดีมากอะแล้วพอเราจะเดินออกไปแล้วมันขาดตอนมันกำลังแบบได้อยู่อย่างเงี้ย คืออำนาจพลังแฟนคลับคือมันขึ้นมาสูงมากกว่าพลังแผ่นดินไหวไง หนูก็เลยจะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแล้วทุกคนก็ไม่ทิ้งหนูนะ ทุกคนก็ยังถามสวอตสีลิปยูซี่เบอร์8เบอร์9
ไม่มีใครบอกว่าขวัญหนีขวัญวิ่ง
แผ่นดินไหวเออ
ไม่มีใครบอกว่าขวัญวิ่ง
ฝันหนี
ขวัญไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงอะห่วงเงินมากกว่าชีวิตเหรอพี่ขวัญ
เออหวังเงิน
หนูไม่ได้ห่วงเงินแต่ว่าเขาถามว่าสีนี้สวยจังเลยสีอะไรคะติดทนมากเลยพี่ใช้สีอันไหน
ห่วงค่ะ
เราก็ ไม่ได้ห่วงขายด้วยคือแบบ
ลองเพลิน
โชว์ของอะอวดของนึกออกไหมแล้วพอแบบทุกคนนะเราเวลาทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วเวลามีคนมาชม product เราอะมันลืมไปเลยว่าเรากำลังจะตายแล้วอะ มันก็จะมีความสุขว่าแบบมันมีความสุขกับการที่เวลาคนมาชมของเราอะค่ะแต่คราวหน้าก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องชมของหนูเยอะแค่บอกหนูว่า
ถ้าเรา
บอกว่าให้วิ่ง
ขวัญวิ่งอย่างเงี้ย
เออ คือตอนนั้นเราก็รู้แล้วแหละว่าเป็นแผ่นดินไหวแต่เราต้องผสมสีก่อนขายก่อนอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไงอ่ะ
มันไม่ได้มีอะไรคิดเข้ามาในหัวเลยว่า
เราจะต้องวิ่งต้องหนี
แผ่นดินไหวแล้วต้องวิ่งไปไหนก่อนนึกออกไหมเพราะว่าเกิดมาขวัญก็ยังไม่เคยเจอแล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง
เออ
แบบนี้เราค่อนข้างน้อยเรารู้อย่างเดียวว่าประเทศไทยก็คือสึนามิฉันต้องไปอยู่ที่สูงๆฉันต้องวิ่งแต่เราไม่ได้มีความรู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวฉันจะต้องหาคานนะแล้วฉันต้องไปอยู่ใต้คานเพื่อไปเจอสามเหลี่ยมปลอดภัยไม่มี เราแค่ว่าลูกค้าชอบลิปเราสีไหนสวยก็สวอสีต่อกดปักตะกร้าต่อ
แล้วพอเห็นข่าวมันทำให้เราคิดไหมว่าต่อไปเราต้องตั้งสติมากขึ้นหรือเปล่า
อุตส่าห์มารีควรจะต้องมีสติมากกว่านี้นอกจากอวดลิปค่ะ
แล้ววันนั้นจบไลฟ์ยังไงอ่ะก็คือออกก็วิ่งหนีหรือว่า
วันอะ ก็ปกติ
ไม่วิ่ง
ก็ไลฟ์ไปจนไม่
อะไรต่อ
ก็ไลฟ์จนจบ
ทำอะไรทำอะไร
ก็ไลฟ์จนแต่งหน้าจบปักตะกร้าได้ฉ่ำ
แล้วเราไม่ได้รู้ว่ามันแผ่นดินไหวไม่ได้เห็น
ไม่มีใครพาเราออกจากตรงนั้น
มีคนโทรมาไหมว่าอุ้ยขวัญแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย
มีส่งมาว่าแบบแผ่นดินไหวเป็นไงบ้างแผ่นดินไหวเป็นไงบ้าง
แล้วเรา
ก็แล้วเป็นไงอ่ะก็นั่งอวดลิปอยู่ ก็เรายังไม่ว่างตอบอ่ะ
คุณแม่อยู่ไหนพี่ขวัญ
อ้าวแล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นหรือใครที่อยู่ตรงนั้นไม่มีพาแบบขวัญออกไปจากณตรงนั้นเหรอ
ไม่มีแม่ขวัญนี่นั่
อ๋อ
งไกวขาอยู่ข้างล่างแล้วก็ชงน้ำขิงกิน
โอ้โห
แม่ยังมีความชงน้ำขิงแล้วแม่ก็ยังขวัญแล้วเดินลงไปหาแม่แม่ก็แบบ น้ำขิงอันนี้ไม่ดีเลยกินแล้วเวียนหัว เพราะแม่เราเป็นเบาหวานไงเขาก็คงคิดว่ามันแบบน้ำตาลตกน้ำตาลมืดอะไรอย่างเงี้ย
ความดัน
แล้วเราบอกแม่ไหมว่ามันแผ่นดินไหวแม่เราไม่เป็น
ไม่ได้บอกว่าแม่ตกใจแค่ให้บอกว่าแม่ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปหาหมออะไร
แฟนโทรมาไหมพี่ขวัญวันนั้นบอกว่างานต่อไปจะบอกว่าแฟน
วอล์กได้ไงอ่ะ วอล์กได้ไงอ่ะวอล์กไม่ได้สิ อะไรนะคะ
เขาโทรมาไหมมาหาเราไหมครับ
ไม่มีอยู่กันน้องๆในออฟฟิศเนี้ยค่ะ
แต่บ้านก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
เอ
ไม่พังไม่ร้าวอยู่รอบ
สาธุขวัญรู้สึกขวัญยังไม่กล้าเดินดูเลยเอาจริงๆแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นติดต่อช่างไปให้มาถอด chandelier ที่บ้านเขาก็ยังไม่มาหาเลย เขาก็น่าจะไปถอดหลายบ้านอยู่แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเหมือนตัวเอง น่าจะปลอดภัยแหละ
ก็โชคดีว่าเราไม่ได้มีความ feel ความรู้สึกว่าแผ่นดินไหวแบบคนอื่นเขาก็ผวายังผวากันอะไรอย่างเงี้ย
ขวัญมารู้สึกผวาตอนที่ขวัญเดินทางไปที่หน้างานที่เกิดเหตุอะค่ะเพราะว่าเหมือนขวัญก็รู้จักกับพี่นิ่มพี่ที่เขาอยู่
หรือว่าเรา
หน่วยกู้ภัยเนาะขวัญก็ได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ตรงนั้นแล้วเอาของไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนวันแรก เออใช่ เพิ่งมาตกใจตอนนั้นแหละตอนที่ขวัญไปอยู่ที่เห็นกับตาว่ามันแบบ โอ๊ยมันหนักขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราไปหน้างานเขาทำงานกันยากแค่ไหน
อืม คือทำการกันยากด้วยเนื่องจากการที่เราคำว่าไม่รู้อะนะคะ แล้วก็อาจจะขาดในเรื่องของคนประสานในเรื่องของวันแรกๆอาจจะไม่มีผู้นำทีมอาจจะแบบมีทีมไปแต่ละทีมแต่ว่าไม่มีคนที่แบบว่าคอยสเก็ตหรือว่านำทีมว่าภาพ plan ใหญ่เราจะต้องออกมาเป็นแบบไหน step 1 2 3 4อย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ขวัญเห็นก็คือทุกคนทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าพี่ๆหน่วยกู้ภัยทั้งร่วมกตัญญูหรือว่าทางมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยทุกคนก็รวมน้ำใจกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ช่วยกันให้ถึงที่สุดรวมถึงน้อง K9 ได้มีโอกาสไปเจอน้อง K9 ด้วยก็ รู้สึกสงสารนะตอนกลางคืนมันเป็นเวลาพักผ่อนเขาอะแต่น้องเขาก็ออกมาช่วยทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็รู้สึกว่าตอกย้ำว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน
แล้วจากนี้เรามีมาตรการดูแลตัวเองไหมเพราะเขาบอกว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
After Shock ก็ พยายามหาความรู้เพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะเอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่แบบไหนที่ปลอดภัยอย่างน้อยเราจะได้รวมกลุ่มคนที่เขาไม่รู้เหมือนกับเราช่วงต้นที่มานั่งทาลิปสติกเงี้ยก็ให้เขามานั่งอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมปลอดภัยอันนี้สำคัญนะแล้วขวัญว่าองค์ความรู้ที่รัฐบาลจะต้องแบบรณรงค์หรือว่าการเผยแผ่ในเรื่องของ know how หรือ accident อะไรต่างๆอ่ะควรจะต้องมีมากกว่านี้ให้หรือว่ามีการแจ้งให้เรา มีการเตรียมแผนหรือการ เตรียมตัวได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นคือ ไม่มีอะไรที่บอกเราเลยแล้วก็รวมถึงสัญญาณโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ด้วย